ทำอะไร
ใช่ปะอยู่
กินข้าว
จ้า
โอ้ นี่นั่งกินข้าวตรงนี้บ่ เออ ยกแคร่เข้ามาบ่ ยกแคร่เข้ามานั่งไว้นี่บ่
เออ ตอนแรกค่อยพาเขาเจ้ายกได้นะ จะเฮ็ดเวียกงานจะเอาเศร้าล่ะ
บัดแล้วก่อนเนาะ จังยกเนาะ เอา เออ เนาะ โอเค มาสักอันหนึ่งมานั่งเนาะ เออ นั่งกินข้าว
<laughs> นะ วันนี้ก็คืออยู่นะ
เออ
<laughs> แต่ก่อนก็คือกันน่ะ มีเงินอยู่กัน ยังลงตารางกินอยู่ตารางแต่ก่อนนะ
ดีมาก ไม่ต้องกินในบ้าน เพราะว่ามันเลอะ เดี๋ยวเอาแคร่เอาอะไรมานั่งก็สบายบัดนี้ นั่งกินเทิงแคร่พุ้นนะ ละโต กินข้าวศูนย์ต่อแตะนะพี่น้องเอ้ย
กินกระแตะ
เออ
มันก็แซ่บคือกันนะ
แซ่บแล้วเนาะ ไข่ทอดเนาะ
<laughs>
ใส่น้ำปลาใส่หยังก็โอเคอยู่นะ
ไข่เจียว
เวลานึ่งข้าวหยังแล้วก็เอาหม้อหุงข้าวไว้ในตู้เด้อ
จ้ะ
มันย่านหายอะนะ เออ เดี๋ยวมันจะหาย
อ่ะ
ฮะ
แจอันห้องน้ำหั้นเจ้าเฮียบอก รถจะออกพอดี พอเก็บอยู่ฝั่งทางนี่เด้
เด้
คอยเลยยังสักแกะ คอยบอกให้เจ้าเบิ่งไว้
เออ คอยว่าอยู่
อยู่ตารางรถซาเล้งเจ้า
คอยก็ว่าคอยซื้อมาครบ
ถามว่าจานกุญแจไปหั่นจ้ะ บ่แล้วของขี้ครบเจอมันว่า
เออ ว่าอยู่ ซื้อซื้อมาครบมันคือหายว่ะ
เบิ่งไว้นะ คอยเลยบ่อยากแกะมันบิน
โอเค เดี๋ยวสิเอาไว้ใส่ห้องน้ำให้
จ้ะ
เออ ว่าอยู่ กุญแจห้องน้ำคือจังซื้อให้ครบอยู่นะ
คอยแกะมันบ่า
เออ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ใส่ในห้องน้ำ
จ้ะ
เออ เดี๋ยวในห้องน้ำนี่ใส่หูช้างให้หมดเลย จะได้ล็อกกันได้ เนาะ ยายมอนเนาะ ส่วนยายมอนก็กำลังกระซวกข้าวอยู่ ยายมอนกินข้าวจักรอบแล้วมื้อนี้
รอบเดียวนี่นะ
รอบเดียว สองรอบ กินข้าวกับหยัง
ไข่
ไข่เจรีแบ่งให้บ่
ไข่
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ อันนั้นได้เฮ็ดกินอีหยังล่ะนะ
เจียวปลา
เจียวปลา ป่นปลานั่นนะ อันนั้นกินป่นปลา ส่วนอันนี้กินไข่ เอาแซ่บเนาะ เออ นี่พี่น้องเอ้ย
ไม่แซ่บก็ต้องแซ่บ
เดี๋ยวเอาแคร่เอาหยังมานั่งเอาไว้นี่เนาะ แคร่เนาะ แคร่เนี่ยเอามาไว้นี่เนาะ เอาไว้นั่งกินข้าวเนาะ เออ เดี๋ยวเอาเปลนี่ออก บัดอันนั้นเฮาเคลียร์เปลนี่ออกแล้วเอาแคร่มานั่ง นั่งกินข้าวอยู่ในนี้ ส่วนเจลี่ก็เอาแคร่นี่อาจสิวางไว้ใส่ดีเนาะ โอ้ ของเจลี่นี่ถ้าสมมติว่า ถ้าแคร่มันพอดีตรงนี้นี่ เอาไว้ตรงนี้คักขนาดนี้นี่เนาะ
ตรงไหน
ปองนี่นะ นี่มันสิใหญ่โพดแล้วแคร่เฮาก็ได้ นี่ไว้ปองนี่เนาะ
ปองนี่ได้
เออ แล้วจงทางให้ย่างจักหน่อย หรือไม่ก็เอาไว้หม่องนี้ก็ได้นี่ พูดถึงนะ ถ้ามีแบบโต๊ะน้อยๆนะ เออ เดี๋ยวค่อยหาทาง เออตอนนี้มีแคร่อยู่แต่ว่าแคร่มันใหญ่เกิน <laughs> ปัญหา แคร่มันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย แคร่5 ฟุตอะนะมันก็เลยไม่รู้จะไปไว้ยังไง เออเอา กินข้าวกี่จานนี่เติมหรือเปล่า ฮะบ่เติมบ่
เติมเออจะซื้อเข้าไปให้กินแบบนึงนะ
โอ้กินของหวานมาแล้ว
เมื่อไปเออท่านไปซื้อ ไอศกรีมให้กินอีก
โอ้ ได้กินทั้งของหวานได้กินทั้งไอติม
เออตัวนี้ก็ให้กับ หวานเออตัวนั้นก็ให้ไอศกรีมเลย
บ่อึดแต่แนวกินเนาะ พอมีเนาะ
พอมี ถ้าบริการไปใส่มากับ
บริการไปใส่กระบืดเนาะแนวกินนะ ผู้นั้นผู้นี้เห็นอีโตนก็ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน เออเอา นั่งกินข้าวตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย
โอ้บอกว่ามือ12
ฮะอีหยังล่ะ10 ซองมันออกมาบ่ว่าหันบ่ ไม่บ่แม่น FC เห็นแล้วบ่ว่าหัน มันออกมาเห็นมันเห็นเลยบ่
ถ้าเราช่วยได้อดได้
โอ้ มันออกมา ทักทาย FC แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้บ่
จ้า
สมพ่อว่าเย็นๆติ เออ <laughs> โอ้เติมบ่เข่านะบ่เติมเลยบ่
เติมแล้วอิ่มแล้วนี่
อิ่มแล้ว
กินได้หมดเลย อันนี้มือพาเพิ่นกินว่า
เอา
มันเล่นกับมีกักนึงเลย
อืม
เมื่อทางเพิ่นจะกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวว่าเขาจะทานมึง เดี๋ยวมันไปกิน ซีข้าวเหนียวให้มัน ขอไปใส่เขาก็ได้กินแล้วข้าวเจ้านี่เดียวเขา ใส่กินคนกิน
เกิบผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้คือบ่ใส่นะมันบ่คักบ่
บ่ได้กูสิ นึกว่าสิซักอยู่ซักกางเกงแล้วว่ากูสิใส่
เออ นั่น
ใส่ภาษาแล้วก็
รองเท้าที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้มันเป็นสีอื่นแล้ว
สีชมพูวันแววกัน
เออ เออซักแล้วก็เอาไม่ใส่แล้ว มันนุ่มดีเด้
บ่ใส่มันแล้วเสียไปไปบุญไปงาน
เอาไว้ไปบุญไปงาน
โอ้สิซักเอาไว้
ที่ซักเอาไว้เอาสันนะ เออคักเนาะมีตู้แล้วก็ไข่เนาะ เวลาที่ปิดเปิดก็สะดวกเนาะ เดี๋ยว นะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้นะทุกท่านสวัสดีครับ